เอาละครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับในรายการ cdagain นะครับ ไปดูกัน อันดับแรก เดี๋ยวผมจะวงตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้ไหม อย่าไปสนใจชื่อผมนะ <laughs> ชื่อแม่งตลกนะครับ คือชื่อนี้มันผมว่ามันเท่ดีอะนะครับ ต่อมานะครับให้กดคลิกที่ ตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วไปที่ตรงไหนครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ กด account detail ครับ เรามาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว เนาะอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ทำยังไงต่อครับ เราต้องผูกบัตรก่อน กด edit ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้ผูกบัตร มันจะขึ้นบวกและเขียนว่า add payment นะครับ แต่ผม ผูกไปแล้ว แล้วกด edit นะ ถ้าใครจะเปลี่ยนนี่ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ นี่ พอคุณกด add payment หน้าตาจะขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เลือกที่ Mastercard เนาะ Mastercard พอเลือก Mastercard เสร็จก็ใส่ข้อมูลกับของคุณเองนะ ตรงนี้ใส่ธนชาติแบงค์ไป เนาะ นี่ตรงนี้เลยข้อมูลของเรา นะ แล้วก็ card number คือตรงไหน เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ อุ้ยดีดไม่ดัง card number คือตรงนี้ แล้วก็จะมีวันหมดอายุ แล้วก็ปีที่หมดอายุ ผมไม่แน่ใจมันเรียกวันหมดอายุหรือว่าเดือนหมดอายุ เนาะช่างมันเถอะ แล้วก็จะมีรหัสหลังบัตร3ตัว CVC นะครับ ไม่รู้มันย่อมาจากอะไร เนาะ ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กด continue ด้านล่างขวา มันจะมีข้อเสียคือ จะเสียค่าธรรมเนียม 30 บาท นะครับ แต่ยังไง แต่ การที่คุณมีอายุต่ำกว่า 18 ปี เอ้ยไม่ใช่ต่ำกว่า 18 ปี ต่ำกว่า 15 ปี คุณก็สามารถซื้อ เขาเรียกนะ เติมเข้าไปใน Steam ได้ เพราะว่า 15 ปีก่อนใช่ไหมถึงจะทำบัตร เขาเรียกนะ บัตร เปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่เป็นนายเนาะ แล้วก็จะ สามารถไปสมัครเขาเรียกนะ ไป สมัครบัตร วีซ่า สมัครบัตรธนาคารเขาเรียกนะสมัคร ทำบัญชีอ่ะ ผมพูดไม่ถูก นะ โอเค กด continue ไป แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ก็เลย ไม่ได้ อะไรมากนะ มันก็จะประมาณนี้ เมื่อเรียบร้อยนะครับ ก็ไปซื้อเขาเรียกนะไปเติมก่อน ไปซื้อเขาเรียกว่า ไปซื้อบัตร ไปซื้อ add fund นะครับ เมื่อเสร็จแล้วกด add fund เนาะ ลืมครับ โทษที กด add fund นะครับ add fund ตรงนี้เลยนะ 150 บาท ยังต่ำนะ ยังต่ำได้ 150 บาท working นี่มันจะให้ใส่รหัสหลังบัตรเนาะ ก็ใส่ของเราไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นั้น this purchase is for your own account โอเค 150 บาท purchase ต้องกด agree ก่อน กดติ๊กถูก แล้วกด purchase ไปนะครับ รอครับรอ ทีนี้มันก็ดึงตังค์จาก wallet ผมไปแล้ว <laughs> นะฮะ ก็ตอนนี้มันจะมีตังค์ขึ้นข้างบนนะครับ 150 บาทตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลย กด play ไปเข้าเกม ตังค์ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว เหลืออยู่ กี่บาทวะ เหลืออยู่ 9 บาทมั้ง <laughs> เหลืออยู่9 บาท ตังค์ใน wallet ผมไม่ค่อยมีไง เหลือแค่9เหลือ 3 บาท โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อเนาะ ซื้อตัวละครที่เราอยากได้เลย อันนี้ผมจะลองซื้อ The Legion ดูนะครับ กดเขาบอกว่ามีเซลล์ออร่าไม่เพียงพอนะครับทำยังไง กดซื้อเซลล์ออร่าเลย นี่ตรงนี้ มีบอกให้กดซื้อเซลล์ใช่ไหม แล้วกดไป กำลังประมวลผล นี่ tax 0 บาทนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรใดๆทั้งสิ้น กด authorize เลย นี่กำลังเติมอยู่ เสร็จสิ้นแล้วครับผม เราก็ได้ ออร่าอ๋อ เราก็ได้ออร่าของเรามา 500 นะครับ ก็ทำการซื้อตัวละครได้อย่างที่คุณผู้ชมอยากได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมซื้อเป็น The Legion แล้วกัน ตัวนี้อยากเล่นนะ อยากเล่น ความคิดส่วนเขาเรียกนะ ความอยากส่วนตัว กดซื้อ เรียบร้อยแล้วครับ The Legion เป็นของผมแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะซื้อผู้รอดชีวิตอีกสักตัวหนึ่งก็นะ 2 ตัวก็100ถูกนะครับ 50 บาทเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ See you.